เข้าสู่โค้งสุดท้ายเป็นเส้นทางตรงจะสู่เส้นชัยและการเลือกตั้งนะฮะ วันนี้ท่านผู้ชมติดตาม Top News เนี่ยจะมีรายการพิเศษ เกาะติดศึกเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้เป็นการนำเสนอประชันวิสัยทัศน์นะ vision ตัวตึงพรรคการเมืองฮะนะ นี่จะเป็นช่วงบ่ายสามโมงจนถึงห้าโมงเย็นเลยนะฮะ นะ vision ตัวตึงจากหกพรรคการเมืองนะ ก็จะมีทั้ง จากพรรคภูมิใจไทยคุณสุประชัยใจสมุทร คุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีจากพรรคชาติพัฒนากล้าคุณชื่นชอบคงอุดมจากพรรครวมไทยสร้างชาติคุณมัลลิกาบุญมีตระกูลนะจากประชาธิปัตย์ นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีจากพรรคไทยสร้างไทยคุณสกลทีพัทยกุลจากพรรคพลังประชารัฐฮะ ติดตามรับชมได้วันนี้บ่ายสามโมงฮะพลาดไม่ได้เลยนี่คนนี้น่ากลัวสุดคุณมัลลิกาบุญมีตระกูล เป็นหญิงที่ดุเดือดเลือดพล่านมาก
ค่ะ
นะแต่ว่าประเด็นคมนะฮะมาด้วยข้อมูลแน่นเปี้ยนะ นะก็ติดตามได้นะฮะวันนี้คุณสกลทีพัทยกุลพลังประชารัฐแม่ทัพกทมมาเองเลย แล้วจากนั้นยังไม่พอฮะช่วงค่ำวันนี้นะ ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาครับนะ เกาะติดโค้งสุดท้ายศึกเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮะ รับชมการ สัมภาษณ์นะการสนทนากับ สองแคนดิเดตนายกพรรครวมไทยสร้างชาติทำแล้วทำอยู่ นะเพราะอะไรลุงตู่ต้องทำต่อฮะ นะคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้มาทั้งสองท่านเลยครับ พร้อมตอบคำถามทุกเรื่องนะ ฟังแบบ Exclusive นะแบบถามตาจ้องตาแหวกหัวใจคุยนะ ผมดำเนินรายการเองฮะช่วงเวลาของรายการข่าวเป็นข่าวเลย นะ สองชั่วโมงเต็มนะ ติดตามได้เย็นนี้ฮะ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีพลาดไม่ได้ เชื่อแน่ว่าขั้วการเมืองตรงข้ามจับตาดูแน่นอนงานนี้นะเพราะฉะนั้น โค้งสุดท้ายพลเอกประยุทธ์จะสื่อสารอะไร กับชาว Top NEWS แล้วกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศผ่านสถานีข่าว TOP NEWS ติดตามได้ที่นี่พลาดไม่ได้ สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะนี่การเมืองโค้งสุดท้ายนี่เผ็ดร้อนมาก แล้วการ์ตูนการเมืองวันนี้ก็เผ็ดร้อนเช่นกัน
ค่ะ เริ่มต้นที่แนวหน้าการ์ตูนนะ หนึ่งช่องการ์ตูนค่ะ การจับ เอ่อ ประเทศไทย จะบอกว่า เหมือนเป็นด้ามขวานนะเนาะไม่ใช่ด้ามขวาน
ครับ
เป็นขวานทอง
อ่า
จับเป็นตัวประกันค่ะ ระเบิดสองข้างนะสื่อความชัดเจนถึงสองพรรคที่เขาชูนโยบายนะพรรคหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น hidden agenda นะคะเป็นวาระซ่อนเร้นอยู่ก็คือพาพ่อกลับบ้านนี่พรรคไหนคุณผู้ชมตัดสินใจดูแล้วก็อีกพรรคหนึ่งค่ะล้มล้างมหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ด้านล่างบอกว่าเลือกเราประเทศไทยเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ครับ คือเหมือนกับเอาระเบิดสองลูกฮะไปมัดติดกับประเทศไทยโดยจับประเทศไทยเป็นตัวประกันพูดง่ายๆระเบิดลูกหนึ่งคือพาพ่อกลับบ้าน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ระเบิดอีกลูกหนึ่งคือ ล้มล้างมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ใจดำอำมหิตมากดูหน้าตาประเทศไทยแล้วน่าสงสารมากฮะ
ค่ะ
เหงื่อตกเลย อันนี้แนวหน้าการ์ตูนนะโดยคุณพจน์นะฮะ
ค่ะ ต่อที่กูว่าแล้วคุณบัญชาคามินนะคะสองช่องค่ะจากอดีตค่ะตอนขายบ้านนะคะพูดโฆษณาโปรโมทได้นะบอกว่าปีเดียวยอดขายกว่าแสนล้านกำไรหลายหมื่นล้านด้านหลังนะคะก็บอกว่าเป็นชื่อโครงการบ้านแสนสิริค่ะนั่นคือเมื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้นะคะจากเคยขายบ้านมาขายอะไรนะคะขายพรรคค่ะนะโดนชี้หน้าเลยบอกว่าดูสิเนี่ยเดือนเดียวคะแนนหายวูบพรรคเกือบเจ๊งแน่พรรคไหนละเกือบเจ๊งดูด้านหลังได้เลยค่ะผู้ชายร่างสูงใหญ่นะคะคอตกเลยหน้างอคอตกเลยค่ะ
ตอนขายบ้านกับตอนขายพรรคใช่ไหมอันนี้กูว่าแล้วบัญชาคามิน
ค่ะ อืม
เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์นะ
ถนัดขายค่ะ
นะมอไซค์สิบบาท
ยี่สิบ
รถยนต์ยี่สิบบาท นะฮะเมื่อคืนนี้ฮะ
ค่ะ
รายการที่คุณมดดำเนี่ยทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคือคุณมดดำนี่แกหลายบทบาทมากนะแกบินไปเจอคุณทักษิณแกก็ไปนะ
ค่ะ
กันเองอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นเวทีพรรคเพื่อไทยแกก็ขึ้นนะ
กันรุนแรง
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรด้วยนะฮะนี่สัมภาษณ์อุ๊งอิ๊ง
อ่านค่ะ อิงก็อ่านนะ
กับคุณเศรษฐานะเมื่อคืนนี้นะหลายประเด็นนะฮะ
อิงก็ก็ก็เห็นแหละจริงๆเหมือนกันตื่นมาก็ TikTok Instagram Facebook
แต่ก็เจาะไปที่ โอกาสที่จะจับมือกับก้าวไกล
เราก็ Twitter อะไรก็ก็
นะ
ก็อ่านค่ะแล้วก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆอิงว่า
จับได้ไหม มีเงื่อนไขอะไร
จริง ๆ มันก็มันก็เป็นเส้นทางของประชาธิปไตยที่บอกว่าทุกคนน่ะ
คือเป็นการเปิดรายการเพื่อชง
มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น
ให้อุ๊งอิ๊งกับเศรษฐาพรรคเพื่อไทย
อ่ะใครเชียร์พรรคไหนก็ต้องโหวตพรรคนั้นแหละก็ต้องเชียร์พรรคนั้นแบกพรรคนั้นเต็มที่
ได้เคลียร์ตัวเอง จากปมที่เป็นระเบิดเวลาพูดง่ายๆ
อันนี้เข้าใจเพราะอิงเองก็แบกเพื่อไทยเต็มที่เหมือนกันหนึ่งในนักแบกคืออยู่นี่แต่อิงก็รู้สึกว่า
นะ คืออยากได้เสียงนะ แต่ ไม่พร้อมรับเรื่องที่มันเป็นปม
คือมันมันก็มันก็ทำได้ค่ะ แต่อิงคิดว่า
ที่ผูกอยู่กับพรรค
มันก็ไม่ควรจะมาแบบ ทะเลาะกันเองแล้วเพราะจริง
ก้าวไกลเช่น
ๆ แล้ว
ไม่แก้หนึ่งไม่เลิกหนึ่งหนึ่งสองนะต้องมาคุยกันในรายละเอียดนะไม่เลิกนะอย่างนี้เป็นต้น
หลาย ๆเรื่องก็อาจจะคิดเห็นในทางเดียวกัน ไปในทางเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
นะ
ปัญหาของประเทศที่รออยู่มันใหญ่มากอะค่ะ
อันนี้คือข้อมูลจากฝั่งเพื่อไทย แล้วก็ใช้โอกาสนี้
มันใหญ่มากเกินกว่าที่มันจะมาทะเลาะกันในจุดเดิมๆใน
ในการเคลียร์ นะว่าตอนนี้ นะพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเหมือนกับไปโจมตี
มันมาสาดเสียเทเสียให้อีกคนนึง แบบ
ก้าวไกลเขา
นั่นนี่ไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยใช่เวที่ที่เราทำกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่า
นะฝ่ายแดงเนี่ยไปโจมตีส้มนะ คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกนะ
ก็อ่ะถ้ามันเป็นการ
เราไม่ได้มีการใช้
แสดงออกของของของแต่ละคนก็ก็ก็ยอมรับได้ค่ะ
การข่มขู่การคุกคามอะไรกันเลยนะ
แต่คิดว่า
ยังเป็นมิตรกันอยู่นะ
หนหนทางข้างหน้าสำคัญ แล้วมันจำเป็นที่ต้องไปต่อ
เพราะว่า พิธีกรเนี่ยถามเลยฟังประชาธิปไตยด้วยการด่าทอกันเอง
ผมผมเองผมก็ได้
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ได้ยินได้ฟังแล้วก็พยายามพยายามไม่ตอบโต้นะครับเพราะว่า
นะ ยังมีการแบ่งว่าฝั่งตัวเองนี่เป็นฝั่งประชาธิปไตยอยู่นะฮะเอาเดี๋ยวเราลองฟังบางช่วงบางตอนนะฮะ
เราเองเราก็เราก็พูดแต่เรื่องนโยบายของเรา นะครับ แล้วก็เลือกให้ชัวร์เลือกอย่างมียุทธศาสตร์
พรรคฝ่ายประชาธิปไตยของพวกเราอะสาดโคลนใส่กันเองเสียกันเองอะไรอย่างเงี้ยใช้คำด่าทอกันรุนแรงน้องอิงได้อ่านพวกนี้บ้างไหมอะ
อ่านค่ะ อิงก็อ่านนะ อิงก็ก็ก็เห็นแหละ เป็นเป็นเหมือนกันตื่นมาก็ TikTok Instagram Facebook เราก็ Twitter อะไรอย่างงี้ก็ก็ก็อ่านค่ะ แล้วก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆ อิงว่าจริงๆมันก็มันก็เป็นเส้นทางของประชาธิปไตยที่บอกว่าทุกคนน่ะมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นอ่าจะใครเชียร์พรรคไหนก็ต้องโหวตพรรคนั้นแหละก็ต้องเชียร์พรรคนั้นแบกพรรคนั้นเต็มที่ อันนี้เข้าใจเพราะอิงเองก็แบกเพื่อไทยเต็มที่เหมือนกันหนึ่งในนางแบกคืออยู่นี่ แต่อิงก็รู้สึกว่าคือมันมันก็มันก็ทำได้ค่ะ แต่อิงคิดว่ามันก็ไม่ควรจะมาแบบทะเลาะกันเองนะเพราะจริงๆแล้ว หลายๆเรื่องก็อาจจะคิดเห็นในทางเดียวกันไปในทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาของประเทศที่รออยู่มันใหญ่มากอะค่ะ มันใหญ่มากเกินกว่าที่มันจะมาทะเลาะกันในจุดเดิมๆใน มามาสาดเสียเทเสียให้อีกคนนึงแบบ นั่นนี่ไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยใช่เวที่ที่เราทำกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็อ่ะถ้ามันเป็นการแสดงออกของของของแต่ละคนก็ก็ก็ยอมรับได้ค่ะ แต่คิดว่าหนหนทางข้างหน้าสำคัญ และมันจำเป็นที่ต้องไปต่อ อืม
ผมเองผมเองผมพยายามผมผมเองผมก็ได้ได้ยินได้ฟังแล้วก็พยายามพยายามไม่ตอบโต้นะครับ เพราะว่า เราเองเราก็เราก็พูดแต่เรื่องนโยบายของเรานะครับ แล้วก็เลือกให้ชัวร์เลือกอย่างมียุทธศาสตร์เลือกอย่างมีเป้าหมายใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเองเราก็มั่นใจว่าถ้าเกิดเราได้เป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลเนี่ยนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยแน่นอน
พรรคฝ่ายประชาธิปไตย
นะฮะ คือที่คุณเศรษฐาบอกเราพยายามไม่ตอบโต้นะ แต่ไอ้การพยายามไปบอกว่าต้องเป็นพรรคที่มีโอกาสเยอะสุดนะ มันก็คือพรรคเพื่อไทย ก็คือจะไปกิน เพื่อนน่ะเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงอ่ะ
อืม
นะ อันเนี้ยที่ถูกทางส้มเนี่ยเขาก็ไม่พอใจแล้วก็มีการขุดประเด็นต่างๆขึ้นมากองเชียร์พรรคเพื่อไทยแดงเองเนี่ยก็ไปขุดส้มเหมือนกันนะ หลายเรื่องอ่ะที่ไปขุดนะมาโจมตีกันตอนนี้ไม่ใช่สลิ่มนะฮะเป็นแดงกับส้มเนี่ยขุดกันเอง
เราก็นั่ง
สลิ่มเป็นคนขยาย
เราก็
สลิ่มเป็นคนขยาย
เราก็นั่งสวย ๆ บนภูไป จิบชาไป
นะ อุ๊งอิ๊งเนี่ยเมื่อวานนี้บอกนะว่าไม่ร่วมกับสามปอแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะ และพรรคไหนจะมาจับกับเพื่อไทยสามข้อต้องรับให้ได้หนึ่งเห็นด้วยกับนโยบายของเรานายกต้องมาจากเพื่อไทยรัฐมนตรีตำแหน่งต่างๆต้องมาจากเพื่อไทย อ่าว่ายังไงล่ะใครจะร่วมรัฐบาลด้วยนะฮะ
เอาอย่างเดียวนี่
แล้วก็คุณ
ค่ะ
เศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ย้ำอีกว่าไอ้การแจกเงินหมื่นเข้ากระเป๋าดิจิทัลเนี่ย ไม่ต้องกู้เพิ่มแน่นอนยังย้ำอยู่ตลอดนะฮะ ส่วนนี้ฮะนี่เป็นการสัมภาษณ์นะแล้วก็มีเนื้อหาบางส่วนเนี่ยคือไป ไปกระทบนะก้าวไกลเขาอะนะแสดงออกถึงความมั่นใจนะแล้วก็มั่นใจว่าตนเองเนี่ยยังแน่นกว่าก้าวไกลเยอะนะเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอน
มั่นใจว่ากระแสของก้าวไกลยังสู้ฐานเสียงของเพื่อไทย
โอ้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ครับเรามั่นใจครับเรามั่นใจในความในในความแข็งแกร่งของฐานเสียงเรามั่นใจใน นโยบายของเราเรามั่นใจในความที่เราเป็นสถาบันพรรคการเมืองมานานพิสูจน์ให้เห็นว่าเราสามารถทำได้จริงนะครับ
แต่ตอนนี้มัน
และเคยทำได้จริง
แต่ตอนนี้มันจะพอที่จะทำให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์ได้ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับแลนด์สไลด์หมายความว่าอะไรถ้าเกิดสองร้อยกลางๆขึ้นไปผมคิดว่ายังทำได้อยู่ นะครับตอนนี้ยังเป็นไปได้อยู่เราคิดว่าเรามาสองร้อยแปดสิบเรายังมั่นใจอยู่ตรงนี้ครับ
แต่ไม่ถึงสามร้อยเนี่ย
ไม่ทราบครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าโค้งสุดท้ายจะเป็นยังไง
สองร้อยแปดสิบเลยอ่ะ
เพิ่มอีกแล้วเหรอคะ
สองร้อยแปดสิบอ่ะ
นี่เพิ่มไหม
เออแต่ว่าเรื่องโพลเนี่ยเราพูดไม่ได้ช่วงนี้นะฮะแต่ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาบนพื้นฐานความเป็นจริงกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เมื่อวานนี้ฮะมีประเด็นใหม่เพิ่มคือคุณเศรษฐานี่ก็หางานในพรรคตลอดเหมือนกันนะ ใน The Standard ที่พาดหัวนะฮะเศรษฐาประกาศกลางวงแท็กซี่หลังรับฟังปัญหา พรรคเพื่อไทยจะไม่ยกกระทรวงคมนาคมให้ใครเพราะมีนโยบายต้องสานต่อนะ นี่แล้วก็ภาพบรรยากาศบางส่วนเนี่ยโอ้โหนี่กลายเป็นคลิปไวรัลเลยเพราะว่านายเศรษฐาทวีสินเนี่ย ได้สนทนากับทางผู้ประกอบการนะตัวแทน คนขับรถแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์นะฮะ นี่แล้วบางช่วงเนี่ยเขาก็ถามนะฮะถ้าตั้งรัฐบาลเนี่ยคุณจะเอากระทรวงคมนาคมพรรคอื่นหรือเปล่าเพราะว่าคุณเนี่ยมาสัญญากับผู้ผมเอาไว้อย่างนี้นะ
ค่ะ
เนี่ย คุณเศรษฐานี่ตอบด้วยท่าทีแข็งกร้าวเลยฮะ แล้วก็กลายมาเป็นประเด็นไวรัลฮะนะ ในโลกออนไลน์เนี่ยโพสต์คลิปนี้นะ
เป็นกระทรวงเศรษฐกิจ
อย่างเช่นอันนี้เป็นคลิปนะ Wake Up นะเขา ทำกราฟิกข้างล่างเลยนะ ผมจะไม่ยกกระทรวงดีๆให้พวกแม่มหรอก
พี่น้องครับพี่น้องครับ ผมเดินทางมาในหกสิบวัน
อืม
แกใช้คำนี้เลยจริงๆนะ
ไข้ขึ้นมาทุกวันมาเป็นเวลา
ค่ะ
นะเอาเดี๋ยวเราลองไปฟัง
สิบเอ็ดวันแล้ว เหนื่อยยากขนาดนี้
บางช่วงบางตอน
ผมไม่เอากระทรวงดีๆไว้ให้พวกแม่งหรอก
ดูภาพมุมกว้างกว่านี้นะฮะอันนี้เห็นเห็นว่าเป็นคุณเศรษฐาเนี่ย พูดในบริบทนี้เลยนะเดี๋ยวลองดูบางช่วงบางตอนเนี่ย
อย่าง เป็นกระทรวงเศรษฐกิจ
จะโยนให้พรรคร่วมไหมผมขอถามตรงนี้แหละครับถ้าท่าน ยอมรับว่าจะเอาไว้ไว้ในองค์กรอ้อมกอด
พี่น้องครับพี่น้องครับผมเดินทางมาในหกสิบวัน ไข้ขึ้นมาทุกวันมาเป็นเวลาสิบเอ็ดวันแล้ว เหนื่อยยากขนาดนี้ผมไม่เอากระทรวงดีๆไว้ให้พวกแม่งหรอก
ยังไง
อย่าง
ผมเดินทางมา ไข้ขึ้นทุกวันผมไม่เอากระทรวงดีๆพวกแม่มหรอกนะ
พี่น้องครับพี่น้องครับ
นี่อันนี้คือวิธีคิดของคุณเศรษฐา
ผมเดินทางมาในหกสิบวัน
แล้วประกาศแบบนี้แล้วเนี่ย
ไข้ขึ้นมาทุกวันมาเป็นเวลาสิบเอ็ดวันแล้ว
นะอ้าว ทีนี้ น่าสนใจว่าพรรคเพื่อไทยถ้าไม่แลนสไลด์
เหนื่อยยากขนาดนี้ ผมไม่เอากระทรวงดีๆไว้ให้
จะจับมือกับพรรคไหนบ้าง นะพรรคไหนที่รับเงื่อนไขเพื่อไทยได้หนึ่งนายกต้องเพื่อไทย สองนโยบายต้องเอากับเพื่อไทย นะ แจกเงินห้าแสนกว่าล้านเนี่ยนะแล้วก็นโยบายอื่นๆด้วย นะ แล้วก็กระทรวงคมนาคมต้องอยู่กับเพื่อไทย นะอ้าวพรรคภูมิใจไทยจะเอาไหม
ค่ะ
ถ้าไม่เอาแล้วเกิดพรรคภูมิใจอันดับสองถ้าเพื่อไทยจับกับใครไม่ได้เพราะคนอื่นเขาไม่รับเงื่อนไขที่มันตึงอย่างนี้นะ แล้วอย่าไปโทษพรรคอื่น ถ้าเกิดว่าเขา จับมือพรรคอื่นเลือกนายกรัฐมนตรีได้ นะเพราะฉะนั้นนี่คือการเมืองแบบประชาธิปไตย จะได้ไม่มีข้ออ้างกันอีก
ค่ะ
นะอันนี้ประกาศเองเลยนะ นะแล้วก็รับปากแท็กซี่ไว้แล้วด้วยนะนะ เออเพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็นเผ็ดร้อนมากตอนนี้ในโลกออนไลน์ฮะนะแล้วก็บางส่วนนี่ก็มองว่าโอ้โห นี่มองถึงขนาดคำว่ากระทรวงดีๆเนี่ยคืออะไรอะ งบเยอะอย่างเงี้ยเหรอกระทรวงดีๆอ่ะ
อืม ทรงเกรดเอ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเตรียมเตรียมโครงการอะไรไว้เยอะโครงการอะไร
ค่ะ
นะ อย่างเช่นรถไฟฟ้ายี่สิบบาทเนี่ย นะที่หลายคนคาใจว่าประกาศมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วหาเสียงเนี่ยไม่เคยทำได้จริงสักที
ค่ะ
ใน TikTok ฮะ
สาธารณะ ยี่สิบบาทตลอดสายให้ฟังหน่อยครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็มีฐานคิดเนี่ยเพื่ออะไรยังไงบ้าง
มีการนำเสนอ การสัมภาษณ์หมอเลียบนะ ซึ่งเป็น key man อีกคนหนึ่งฮะของพรรคเพื่อไทย
รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายเป็นเรื่องที่คิดมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยพลังประชาชน
เขาไปถามถึงนโยบายรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายฮะ
จนกระทั่งมาถึงเพื่อ
ครับผมวันนี้อยากให้หมอเลี้ยงเนี่ยขยายความนโยบาย รถไฟฟ้าสาธารณะ ยี่สิบ บาทตลอดสายให้ฟังหน่อยครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็มีฐานคิดเนี่ยเพื่ออะไรยังไงบ้างครับผม
รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเป็นเรื่องที่คิดมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งมาถึงเพื่อไทยตอนแรกเราคิดไว้ สิบห้า บาทด้วยซ้ำไปนะครับพอสถานการณ์เศรษฐกิจมันมีเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบ บาทเราต้องการให้คนขึ้นรถไฟฟ้าได้มากที่สุดเท่าเป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้รถไฟฟ้าสร้างกันเสร็จแล้วเป็นสิบสายแล้วถ้าหากไม่มีราคาถูกคนจำนวนไม่น้อยที่จะขึ้นไม่ได้เลยดังนั้นรถไฟฟ้าต้องราคา ยี่สิบ บาทจะทำให้คนไทยในกรุงเทพสามารถที่จะเข้าถึงการบริการสาธารณะได้นี่คือนโยบายของพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้น วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ ยี่สิบเก้า เพราะเราคิดใหญ่จริงๆแล้วเราทำเป็นได้ครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
มีเท่านี้ไอ้เราก็พยายามจะฟังเอ๊ะคุณหมอจะอธิบายวิธีทำไหมทำยังไงนึกออกไหม
ลงรายละเอียดเยอะกว่านี้หน่อยนะคะ
ก็ใช้สโลแกนแบบเดิมนะเอามาตบท้าย
ค่ะ อืม
เราคิดใหญ่ทำเป็นแต่ย้อนแย้งไหม คิดมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยพลังประชารัฐเพื่อไทยเราคิดใหญ่ทำเป็นนะ เอาแล้วทำไมมันไม่เป็นผลลัพธ์มาสักทีหนึ่งอะ กี่ยุคแล้วนะ
ค่ะ
ย้อนแย้งกันเองไหมนะแล้วคิดมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทย แล้วที่เอามาหาเสียงพรรคเพื่อไทยคงจำได้นะ ครั้งเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย ยิ่งลักษณ์ทำไม่ได้ ยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ย
ค่ะ
ชัชชาติเอามาหาเสียงแต่ไม่ใช่ยี่สิบบาทนะยี่สิบห้าบาทนะ
อืม
อ่าแล้วก็จะให้ราคาถูกกว่านี้แหละนะ
ขนาด ยี่สิบห้า ยังทำไม่ได้เลย
ชัชชาติก็ทำไม่ได้
ค่ะ
อ่าช่วงเลือกตั้งซ่อมด้วยอีกนะ
ค่ะ
เพื่อไทยก็มาหาเสียงอีก
อืม
แล้วมาล่าสุดยี่สิบบาทตลอดสายตอนนี้
ค่ะ
อะไรทำให้ไปมั่นใจว่าจะทำได้ทีนี้นะ ตอนที่ยิ่งลักษณ์ทำไม่ได้พรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนั้นสารภาพเลยทำไม่ได้เพราะอะไร ติดสัญญากับเอกชน ทำไมคุณหมอเลียบไม่พูดความจริงล่ะ แล้ววันนี้ยังติดสัญญาอยู่ไหมสัญญามันก็ยังไม่สิ้นสุด สัญญาเดินรถเนี่ยมันสิ้นสุดโน่นนะ หลังปีเจ็ดสองอีกโน่น
ค่ะ
นะ แต่วันนี้เอามาหาเสียงอีกแล้ว แล้วก็พูดเพียงว่าเราคิดใหญ่ทำเป็น ผมถามจริงๆเหรอพี่น้องประชาชนเชื่อจริงๆเหรอ กี่ครั้งแล้ววะ กี่ครั้งแล้วที่เขาพูดอย่างเงี้ยนะแล้วไอ้คำว่าคิดใหญ่ทำเป็นเนี่ยมันไม่ใช่บนวิเศษจะได้เป่า นะสำเร็จ คิดใหญ่ทำเป็นยังไงถึงมีการโกงจำนำข้าว คิดใหญ่ทำเป็นยังไงโครงการโครงสร้างพื้นฐาน ถึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง ที่ออกไปกู้เงินแยกออกมาจากงบประมาณแผ่นดินแล้วขัดวินัยการเงินการคลังอ่ะ สุดท้ายไปไม่ได้ แล้วโครงการหลายๆมันเกิดขึ้นได้ในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์ด้วยซ้ำโครงการคล้ายๆเดิมอ่ะ
ค่ะ
แต่เกิดขึ้นได้จริง ไม่ต้องเป็นออกกฎหมายเฉพาะด้วยคิดใหญ่ทำเป็นจริงหรือเปล่าทำแบบนั้นนะ